ตีหัวน่ารักครับวะ อาตีหัวขึ้นน่ารัก
ทักทายสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ เป็นเจ้าชาไต้หวันนะครับเดี่ยวกับ เจ้า ตะกร้อปีศาจนะครับเจ้าเหลือนะครับ
ฝั่งนี้ต่อได้ไง
เอาละครับเจ้าเหลือเฟือตะกร้อปีศาจขึ้นสองศูนย์แล้วนะครับ แบงค์แบงค์ซื้อซื้อเป๊ปซี่ให้ขวดหนึ่งเด็กขวดเล็กๆนะ เป๊ปซี่ ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ ชาไต้หวันนะครับ ศูนย์ต่อสองนะครับชาไต้หวันตามนะครับ เจ้าเหลือว่าไง เป็นเหลี่ยมจีบเตะกันหน้างานนะครับระหว่างชาไต้หวันกับเจ้าเหลือเฟือตะกร้อปีศาจนะครับ สองต่อศูนย์นะครับเจ้าเหลือเฟือนำเอาเสิร์ฟมาเจ้าชาเปิด เอายกเข้าไปเจ้าชาว่าไงเอาเอาโอ้โหวิ่งไปชนเน็ต เอาละครับตอนนี้เจ้าเหลือนำไปสามศูนย์ ไอไอไอชื่ออะไรเนี่ย เอาตังค์ให้แบงค์หน่อยมันซื้อเป๊ปซี่ให้ สามต่อศูนย์นะครับเจ้าเหลือนำอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าชาเปิดแง่ง เอายกขึ้นไปเจ้าชาโมงมา ทักทายทั้งยี่สิบสามท่านนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าเหลือตะกร้อปีศาจนะครับฝั่งนี้เป็นชาไต้หวันนะครับตะกร้อเดี่ยวแง่งเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะครับเจ้าชาไต้หวันนะครับ
ตาเสือบอกอย่างเดียวเลย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูลูกทำให้ปีศาจเลย ยิงเสือบอก
สามต่อศูนย์นะครับ เจ้าเหลือเสิร์ฟมาเอาเจ้าชาเปิด เจ้าชายกเข้าไปเอาเจ้าชาว่าไงเขียวไปเจ้าเหลือเฟือเปิดออก ทักทายทั้งยี่สิบเก้าท่านนะครับอยู่ที่เพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ เป็นสนามของแจ้อ้วนนะครับของเฮียเล็กนะครับ เจ้าชาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟไม่ข้ามโอ้โห นะครับ นี่นะครับชาไต้หวันนะครับตะกร้อเดี่ยวแง่ง มือต้นๆของเมืองไทย เอาเปิด เอายกไงเจ้าชาว่าไงปาดไปโอ้โหเจ้าเหลือเฟือเกี่ยวออกขึ้นหลังคาก่อสร้างไปแล้วนู่นโอ้โหกำลังนอนหลับอยู่ฝั่งนู้นนะใส่สะดุ้งแล้วครับแต่ก็ตกใส่หลังคาสังกะสี โอ้โห นอนหลับอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงตะกร้อหล่นบนหลังคาแล้วครับฝั่งนู้นนะครับ เอาเหลือเปิดเอายกเอาเจ้าเหลือว่าไงปาดมาแล้วเรียบร้อย โอ้โห เจ้าเหลือเสิร์ฟมาเอาเจ้าชาเปิดยกเข้าไปเจ้าชามงยอดไม่ข้ามโอ้โห เจ้า เจ้าชาเห็นเจ้าเหลืออยู่ไกลเปิดเบาๆแล้วมงเบาๆมงใส่เน็ตฝั่งตัวเองนะครับไม่ข้ามโอ้โห เหลือเสิร์ฟมาเสิร์ฟดีด้วยอีกเจ้าชาหลงลูกเสิร์ฟเจ้าเหลืออีกแล้วตอนนี้เจ้าเหลือขึ้นนำไปห้าศูนย์ เอาเสิร์ฟมาอีกแล้วเจ้า ชายก ว่าไงเจ้าชาเอาเปิด เอาละครับเจ้าเหลือยกเข้ามาเจ้าเหลือว่าไงปาดนรกโอ้โห เอาทักทายทั้งสามสิบสี่ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ เป็นตะกร้อจีบเหลี่ยมเตะกันหน้างานนะครับ เจ้าเหลือเฟือตะกร้อปีศาจนะครับเจอกับเจ้าชาไต้หวัน เจ้าชาเปิดเจ้าชายกเข้าไปเจ้าชาว่าไงโมงไปเจ้าเหลือ ขยับไม่ทันนะครับ เจ้าชาเสิร์ฟไปเอาเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกเจ้าเหลือว่าไงปาดมาโดนแง่งเจ้าชาเจ้าชาเปิดเขียวเรียบร้อยเอาแล้วครับเอาแล้วครับเจ้าชาได้มาหนึ่งแต้ม เจ้าชามีลูกที่เด็ดคือลูกแง่งนะครับตามไม่ทันใช้แง่งรับ เอาเสิร์ฟไป โอ้โหเสิร์ฟออกโอ้โหเจ้าชา เจ้าเปียกอยู่สนามไหมอยู่เจ้าเปียกนั่งเหงาอยู่ข้างท้ายสนามนู่นอยู่ข้างๆกับเจ้าเปิ้ลนู่นนะ ทักทายคุณราชันนะครับเจ้าเปียกนั่งอยู่ท้ายสนามนู่นครับตรงนู่นนะอยู่กับข้างๆเจ้าทุยนะครับตรงใส่เสื้อสีขาว เจ้าหลอเจ้าเปิ้ลแล้วก็เจ้าเปียกนั่งอยู่ท้ายสนาม หนึ่งต่อ ห้าเหมือนตามอยู่นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟดีโอ้โห เสิร์ฟไม่ข้าม สี่สิบท่านครับขอบคุณละหนึ่งนี้หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ ว่าจะได้มาไลฟ์สดน้องเชียร์สวนสยามก็ไม่เห็นมานะครับก็ดูคู่อื่นไปนะครับ ชาเปิดหัวยกเข้าไปเจ้าชาว่าไงเตะแล้วเตะใส่เน็ตโอ้โห เตะเต็มข้อล่อเต็มเดียวแต่เตะใส่เน็ตฝั่งตัวเองนะครับ สะดุดอีกแล้วครับป๋า เออใครนะครับที่อยู่ทางบ้านนะดูผลเป็นไงบ้างมีสะดุดไหมครับแต่คุณลาราชันบอกว่าสะดุดนะครับคนอื่นดูสะดุดไหมครับ แจ้งผลด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าชาเปิดเอายกเจ้าชาว่าไงเตะมาจากท้ายคอร์ดโอ้โหเตะไม่ข้าม เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าชาเปิดหัวเอายกเจ้าชามงมาข้างหลังเจ้าเหลือเกี่ยวหลังเท้าเจ้าเหลือว่าไง โอ้โห เจ้าเหลือโดนล็อกเหลี่ยมด้วยนะครับห้ามข้ามหัว เจ้าเหลือได้แต่ลุ้นนะครับลูกมันข้ามไปหรือเปล่า เอาละครับเอาคุณวิรพงษ์เหล็กดีบอกชัดเจนเปลี่ยนครับ เอาละครับคุณราชันบอกว่าสะดุดแต่คุณวีรพงษ์เหล็กดีนะครับบอกว่าชัดเจนนะครับ อาจจะอยู่ที่สัญญาณบางพื้นที่นะครับ เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเอาเหลือเสือไปเจ้าชาเปิดแง่งเอายกขึ้นมาเจ้าชาว่าไงปักเขาให้โอ้โห เจ้าชาเสิร์ฟมาเอาเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกเอาละครับเจ้าเหลือปาดอย่างเดียวโอ้โห เจ้าเหลือโดนล็อกเหลี่ยมนะครับห้ามข้ามหัวด้วย นี่นะครับตะกร้อสายชิงเงินรางวัลจะมีการจีบเหลี่ยมกันหน้างาน พอใจเตะกันได้ก็ลงเตะนะครับ เหลือเสิร์ฟไปเอาเจ้าชาเปิดหลังเท้าเอายกเจ้าชาว่าไงปักเขาให้โอ้โห ออกนะครับเตะแรงก็ออกนะครับ เตะไม่แรงก็ไม่ข้าม เอาแล้วครับตอนนี้เจ้าเหลือขึ้นนำไปแปดแล้วนะครับ แปดต่อหนึ่ง เอาเสิร์ฟไปเจ้าชาเปิดเจ้าชายกเอาเจ้าชามงมาเจ้าเหลือเอาแปรกลับไปเรียบร้อย เจ้าเหลือนี่โดนล็อกนะครับห้ามหัวนะครับทุกอย่างได้แต่ยกเว้นหัว เก้าหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ เอาเสือไปเจ้าชาเปิดเข้าป่าเข้าโดนแล้วครับเอาวิ่ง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 เอาแปรเข้ามาก่อนเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกเอาปาดเข้าไปเรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่เหลี่ยมนี้เนี่ยผมอยากชิมผมกับออสเนี่ยผมอยากชิมมากเลยไม่เหลือต่ออย่างเงี้ยข้ามไปขาเนี่ยเตะราคามาเลย
ไม่รู้ใครหลงเหลี่ยมใครแล้วครับเจ้าชาได้ทุกอย่าง แต่เจ้าเหลือโดนล็อกเหลี่ยมห้ามหัว
ผมไม่กล้าเตะพิชาผมกล้าพูดเลย
สิบต่อหนึ่ง เอา ตัดเด็ดออกนะครับโอ้โห ขอบคุณทั้งสี่สิบสี่ท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ แต่ก็จีบเหลี่ยมเตะกันหน้างานนะครับพอได้ดูนะครับ เอาเจ้าชาเสิร์ฟมาออก คิดว่าจะได้ดูตะกร้อมันๆนะครับเจ้าเชียร์สวนสยามกับพี่อ้วนสีเชียงใหม่วันนี้ไม่มานะครับเลยอดดูนะครับ สิบต่อหนึ่งนะครับ เจ้าเหลือเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้ว เอาเปิดเอาโยกเอาเจ้าเหลือว่าไงปาดหยอดเอาโดนเกี่ยวเจ้าชาเจ้าชายกเข้ามาเจ้าชามงมาเจ้าเหลือเปิดด้วยหลังเท้าเอายกเข้าไปเอาแปรกลับไปลูกสองเจ้าชาเปิดเจ้าชายกเจ้าชามงมาเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกเจ้าเหลือแปรหยอด เจ้าชาเปิดเจ้าเหลือเปิดยกเจ้าเหลือแปรกลับไปข้างหลังเจ้าชาเปิดติดยกเข้ามาเจ้าชามงหยอดเรียบร้อยโอ้โห มาแล้วอีกหนึ่งแก้มเป็นสองต่อสิบ สองต่อสิบแล้วครับ เจ้าเหลือว่าไงเจ้าเหลือเจ้าเหลือห้ามหัวนะครับ เอาเจ้าชาแปรกลับมาเจ้าเหลือเปิดหัวเอาเจ้าเหลือยกเจ้าเหลือปาดนรกไปแล้ว
ช่วงนี้คือไรวะอย่าอย่าไปตรงข้ามดีกว่า
เอาทักทายทั้งสามสิบเจ็ดท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าชาเปิดเจ้าชายกเจ้าชาแปรกลับมาเอาเจ้าเหลือวิ่ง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 เอาเอายกเอาเจ้าเหลือว่าไงเข่าอยู่ โอ้โห
เอาผมคนเดียวเนี่ยแหละ
เข่าไม่ข้ามนะครับ
คนเดียวเท่าไหร่สี่ร้อย อ่าโอเค รู้แล้วก็โอ้ย
เจ้าชาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟออกนะครับ
โจ้ไม่เสิร์ฟได้ชาเสิร์ฟคนเดียวไปเลยนะ
สิบต่อสองนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าชาเปิดหัวเจ้าชายกเข้ามาเอาเจ้าชาว่าไง เรียบร้อยดี
ได้ไหมเนี่ย เอาเด็ด
สองต่อสิบนะครับ เจ้าชาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกเอาเจ้าเหลือว่าไงปาดนรกโอ้โห เอาแล้วยังอยู่ยังอยู่ปาดมาอีกรอบหนึ่งโอ้โหปาดขี้หมานะครับตอนนี้ปาดเกือบไม่ข้าม ปาดแป๊กนะครับเมื่อกี้โอ้โห เจ้าเหลือเมื่อกี้ปาดแป๊กนะครับ ถ้าปาดแรงๆโดนเกี่ยวเจ้าชาแน่เมื่อกี้ปาดแป๊กลงไปหน้าเน็ตนะครับโอ้โห สิบ เอาเจ้าชาเปิดหัวเจ้าชายกเข้ามาปักเขาให้โอ้โห เตะออกนะครับ สิบเอ็ดต่อสองนะครับลูกเดียวเกมเอาเสิร์ฟไปเจ้าชาเปิดเจ้าชายกปักเขาให้เรียบร้อยดีโอ้โห ทักทายทั้งสามสิบหกท่านนะครับเราอยู่ที่เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ สองต่อสิบเอ็ด เจ้าชาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดด้วยหลังเท้ายกปักเขาให้โดนเกี่ยวเจ้าชาออกหลังสนามไป
สงสัยว่าอันตรายจริงๆ
เกมไม่เกมนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าชาเปิดหัว เอาโยกเจ้าชาว่าไงปากเขาให้เรียบร้อย เอานะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ คนดูนั่งเงียบนะครับมีแต่เสียงแอดมิน ตะโกนอยู่คนเดียว สองต่อสิบเอ็ดนะครับ ชาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดหัวเจ้าเหลือยกเข้าไป ปาดนรกไปแล้วโอ้โห เอาครับเกมไม่เกมนะครับ เจ้าเหลือเสิร์ฟไปเจ้าชาเปิดด้วยแง่งเอายกเจ้าชาเขียวมายังไม่เกมยังล็อกอยู่
เอาผมมือบนอะไรแต้ม
สองต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟเจ้าเหลือเปิดเอายกเจ้าเหลือว่าไงเขียวไปโอ้โห เอาแล้วครับเจ้าชาได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นสามต่อสิบเอ็ด สามต่อสิบเอ็ดนะครับเจ้าชาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดหลังเท้ายกโอ้โหเอาแล้วครับ
เหลืออีกแต้มเดียว
เอาละครับ สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ
บอยบอยว่าไงนะบอย เอาไปร้อยหนึ่ง อันนี้ไม่ถึงห้านะ ใช่ไหม โอเคโอเคร้อยเดียว
เอาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยก ปาดไปเรียบร้อยโอ้โห
กดดันตอนนี้หาแต้มมาหาแต้มนี่หรอวะ เนี่ยเราก็เลยตะกร้อของความขยัน ไม่ใช่ไปตีหัวยก
เอาแล้วครับเกมหรือไม่เกมนะครับ อยู่ที่เจ้าเหลือนะครับ
เออหาแล้วชนไม่ไหวปะ เออแล้วผมเสียที่ใส่ในป่าไม่ลากขาไม่เป็นเลย
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับ เสิร์ฟไปเอาเจ้าชาเปิด เอายกว่าไงเจ้าชาปักเขาให้เรียบร้อยเอาแล้วครับ
แบงค์แบงค์ หาแต้มไม่ไหน เจ้าไว้เราคนละครึ่งนะ
สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ อ้าวเสิร์ฟมา เสิร์ฟออกนะครับ ทักทายทั้งสี่สิบกว่าท่านนะครับที่เรา เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชธนาคู่สร้างนะครับ เกมไม่เกมอยู่ที่เหลือเฟือเสิร์ฟไปเจ้าชาเปิดเจ้าชายก ปักเขาให้โอ้โหยังไม่เกม สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมา เปิด เอายกว่าไงปาดไปโดนเกี่ยวเอาวิ่ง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 เอาเจ้าเหลือยังวิ่งนั่นเอาเจ้าเหลือว่าไงหยอดเรียบร้อยโอ้โห วิ่งกันจนหมดแรงนะครับทั้งสองฝั่งโอ้โห นี่นะครับ เจ้าเหลือตะกร้อปีศาจนะครับเดี๋ยวจะจับเจ้าเหลือเฟือเดี่ยวกับตะกร้อ ปีศาจอยู่ครับมีคนอยากบอกเห็นอยากดูว่าเหลือเฟือเดี่ยวกับ ตะกร้อปีศาจได้ไหมคนคนเดียวกันนะครับเหลือเฟือกับตะกร้อปีศาจ นี่นะครับ เสื้อแดงๆนี่คือเจ้าเหลือนะครับ เกมไม่เกม เสิร์ฟไปแล้วเจ้าชายังเปิด เอายกเอาว่าไงปักเข้าให้โดนไปแล้วไงนะแข้งโอ้โหออก ยังไม่เกมนะครับ สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิด เอายก ปาดไปโดนเกี่ยวเจ้าชาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมปักเรียบร้อย เอาแล้วตอนเนี้ย
โอเคตามนั้น ถึงหกไหมปีศาจ ถึงหกไหม
ไม่ถึงหกไหมตอนนี้น่ะ
เล่นไปเล่นมาแม่งสิบเอ็ดเท่า
เอาละครับห้าต่อสิบเอ็ดนะครับไล่มาทีละแต้ม เอา เอาแล้วปีศาจเปิดแตกโอ้โห
เอออ่อนแรงเลยเว้ย
แต่พอน้ำไหลนี่แพ้เขาได้เนี่ย
โจไม่รู้โจผู้กองอ่ะออโจ แพ้ข้ามปีไม่มีหลังเท้า
หกต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเซิร์ฟมา เจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกเจ้าเหลือว่าไงปาดหยอดเรียบร้อย
ข้ามได้ข้ามไม่ได้นะนี่ ไม่ได้ห้าม
ไม่ถึงแปดสองให้ลองร้อยเดียว
เออ ถ้าเมียคู่พวกมอนี่หยิบสดเลยนี่
ไม่ถึงแปดต่อสอง
เกมไม่เกมเอาเสิร์ฟไป เจ้าชายังเปิดได้เอายกขึ้นมาเจ้าชาว่าไงมงยอดเรียบร้อย อย่าลืมนะครับเจ้าเหลือเฟือโดนล็อกเหลี่ยมนะครับห้ามห้ามข้ามหัวนะครับ รับได้แต่ห้ามข้ามหัวเจ้าชาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกเจ้าเหลือปาดโดนเกี่ยวเจ้าชาเอาแล้วเอาแล้วครับเจ้าชาโมงยอดเจ้าเหลือว่าไงเรียบร้อย เอาแล้วครับตอนนี้ไล่มาทีละแต้มละแต้ม เจ้าเหลือจะหมดแรงไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับ
ไม่ถึงเก้าไม่ถึงเก้า ไม่ถึงเก้าเอ้า
เอาเสิร์ฟมาเปิดเอายกอยู่ที่เจ้าเหลือปาดไปติดหัวเจ้าชาเอาเจ้าชาว่าไงปักเขาให้โดนเกี่ยวหลังเขาออก เอาแล้วตอนนี้เจ้าเหลือหมดแรงแล้วครับ
ทำไมไม่ลองครับ
โอ้โห นะ
พี่เมย์ไม่ถึงสิบ
เอาแล้วครับ เจ้าชาตามมาตั้งแต่สองต่อสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ไล่มา
ไม่ถึงสิบสามสองให้ลองร้อยเดียว
เอาเสิร์ฟมา เปิดเอายกเจ้าเหลือว่าไงปาดไปโดนเกี่ยวเจ้าชาอีกแล้วเอาแล้วเอา โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วก็ใส่แล้วบาดเนี่ย
ถ้าเขาเล่นน้ำไม่ถึง
เอาทักทายคุณ
สองนี่โดนอย่างเดียวเลย น้องยอง ยอง สี่เอาไปร้อยหนึ่ง สี่นะ
เอา เอฟ ซี ชาไต้หวันนะครับคุณกนกศิลป์นะครับ
สามต่อสามสามห้ารองสองร้อย ตามตรงนะ
สามต่ออะไรครับเนี่ย
สี่รองสองร้อย
นะครับคุณนาวิกโยธินนะครับขอความกรุณานะครับอย่าพิมพ์ราคาต่อรองเข้ามาในขณะไลฟ์สดทางเพจนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายกเจ้าเหลือว่าไงปาดไปโดนเกี่ยวเจ้าชาแล้วเจ้าชาเปิดว่าไงปักเขาให้โดนเกี่ยวเจ้าเหลือมาอีกรอบหนึ่งเจ้าเหลือว่าไงปักไปเรียบร้อยโอ้โห เจ้าเหลือจะหมดแรงแล้วนะครับตอนนี้
ห้าต่อ
แปดลอง
กันเอา
แปดลองแปดลอง
เอาหกต่อ
เจ็ดลอง
ผู้การแยกไปพันหนึ่ง โอ้ย
เจ็ดลอง
อ่านะครับแฟนสมาชิกแฟนเพจที่ดูในไลฟ์สดนะครับขอความกรุณานะครับอย่าพิมพ์ราคาต่อรองเข้ามาในไลฟ์ทางเพจนะครับเพราะว่าผมไลฟ์จากเพจนะครับกว่าจะสร้างเพจได้นะครับ
เอาไปไปไปเจ็ดก็เจ็ดเออ
เพราะเราไม่อยากให้มีราคาต่อรองในขณะไลฟ์สดทางเพจนะครับ เกมไม่เกมเอาเจ้าเหลือเสือไปโอ้โหไม่ข้าม อ่านะครับขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับผมลดแล้วครับไม่เป็นไรครับ
ลองอะไร ลองเหรอเจ็ดลองพอต้องแปดเจ็ด จะมาลองอะไรแย่งกันลองเอาราคา
ไม่เป็นไรครับผมลบแล้วครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับที่เข้าใจนะครับถ้าไลฟ์จากทาง Facebook หรือในกลุ่ม มันจะไม่เท่าไหร่นะครับถ้าถ้าทางทางเพจนะครับมันข้อกฎ ข้อกฎข้อบังคับมันเยอะนะครับเอาเจ้าชาเซอร์มานะครับ เอาออกที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับเป็นสนามของแจ้อ้วนหรือของเฮียเล็กนะครับ ทักทายนะครับป่าอ้วนนะครับพี่อ้วนบางเลนนะครับ แล้วทุกทายทักทายคุณแซมบางนานะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับสนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ เอามาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วตอนนี้ สำเพ็งจะไหม้แล้วครับตอนนี้โอ้โห จากแต้มสิบเอ็ดต่อสองนะครับตอนนี้เจ้าชาไต้หวันไล่มานะครับ โอ้โหนะครับทักทายเจ้าแซมบางนานะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับทั้งห้าสิบห้าท่านเอาเสิร์ฟมาเอาหูยเสิร์ฟออกนะครับ ตายแล้วครับตอนนี้เจ้าเหลือบนหอบแหกแหกแล้วครับจากแต้มนำสิบเอ็ดต่อสองนะครับ ตอนนี้ชาไต้หวันตามมาติดๆนะครับห่างกันสองแต้ม สิบเอ็ดต่อเก้านะครับแต่ก็เกมสิบสองนะครับ เอาเจ้าเหลือว่าไงเสิร์ฟไปโอ้โหเจ้าชาเปิดแง่งโอ้โห กระทืบยอดออกโอ้โห จบเกมไปแล้วครับโอ้โหเจ้าเหลือเอาชนะไปได้นะครับ ที่สิบเอ็ดต่อเก้านะครับโอ้ขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาติดตามนะครับ ไม่เป็นไรครับคุณนาวิกโยธินพิมพ์มาแล้วก็ลบออกได้ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวดูอีกคู่หนึ่งมันๆนะครับ เราดูกันยาวๆจนถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับคืนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ